หาอะไรไม่เจอถามได้นะครับ
เออหนูหาอันที่ไม่ต้องใช้เงินซื้ออะค่ะพี่
หาอะไรนะครับลูกค้า
อันไม่มีตังค์จักบาทกินอะไรได้บ้างคะ
งั้นคุณลูกค้ามาทางนี้เลยครับ ลูกค้าสามารถใช้คะแนน All Member แลกสินค้าได้ตามนี้เลยครับ
อุ๊ยขอบคุณหลาย ๆ เลยค่ะพี่ถ้าสั้นหนูเอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นเลยนะคะ
ลูกค้าต้องการอย่างอื่นเพิ่มด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะพี่ เพราะมื้อนี้หนูสิไม่ใช้เงินจักบาทสิเอาคะแนน All Member นี่มาแลกสินค้าในเซเว่นฟรีๆไปโลดอย่างอันนี้โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย ขนาด 110 กรัม ใช้ 1,900 คะแนน เปี๊ยะโมจิลาวาไข่เค็มใช้ 3,500 คะแนน ฟุตรองแฟรงก์เฟิร์ตไก่ 1 ชิ้น ใช้ 2,500 คะแนน
น้องซื้อเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังยังยังทันได้เบิด
เฮ้ยทำไมซื้อเยอะขนาดนี้อะ
อุ้ยก็หมดเนี่ยเขาใช้เงิน0 บาทเขาใช้คะแนน All Member แลกมา
เฮ้ยไอ้คะแนนที่เก็บไว้เนี่ยซื้อได้เยอะขนาดนี้เลย แล้วของพี่มีกี่คะแนนน่ะแลกอะไรได้บ้าง
เอาอันนี้ไหมไส้กรอกรมควันทุกรสชาติใช้ 4,000 คะแนน ถ้ายังไม่อิ่มต้องนี่ โอนิกิริแซลมอนย่างซีอิ๊วตาอีซี่โกใช้ 2,600 คะแนน และอันนี้ต้องกินซูชิโรสาหร่ายกุ้งใช้ 2,300 คะแนน ต้องบอกเลยว่าสมาชิกยังใช้คะแนนได้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ หรือว่าอันนี้ก็สามารถใช้คะแนนแลกได้ด้วย
โหยคุ้มเกินเบิร์ดคำซีเว่าเดี๋ยวพี่ขอรีบไปแลกก่อนนะโหยทำไมแลกได้เยอะจังเลยอะ
แท้ละเนาะสิทธิพิเศษ All Member ให้คะแนนของเฮาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
แสดงว่าเงิน
<laughs> ไม่ได้ใช้สักบาท
ไม่เงินที่พี่ให้อ่ะไปไหนหมด อ้าวเฮ้ยหืม